นี่ครับ มันยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ทาเลยครับ ใช้แปรงทาครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับ เคล็ดลับดีๆนะครับ ในการนำนี่ครับ นำยาสีฟันเก่าๆหรือว่าหลอดเก่าๆแบบนี้ครับ ที่มันลีบที่เราใช้แล้วนะครับ ใช้แล้วเรานึกว่ามันหมดนะครับ แต่มันยังไม่หมดนะครับ สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะนำเนี่ยครับ ยาสีฟันเก่าๆแบบนี้ครับ นำมาใช้ประโยชน์ในบ้านเรือนของเรานะครับ ด้วยวิธีง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เวลาเรากินข้าวนะครับ โต๊ะกินข้าวหรือว่าโต๊ะ รับประทานอาหารของเรานะครับ ส่วนมากแล้วเวลาเราเช็ดมันก็จะไม่ออกนะครับนี่ครับ มันจะเป็นคราบๆแบบนี้ครับ ทำยังไงก็ไม่ออกครับ ชุบน้ำผ้าชุบน้ำเช็ดก็ไม่ออกนะครับ แต่วันนี้พ่อเพลินจะใช้นี่ครับ ยาสีฟันหลอดนี้ครับ ในการกำจัดคราบแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำและรับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณผู้ชมครับ ให้เราตัดเลยครับ เราตัดแบบนี้ครับ ตัดออกเลยครับ ให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เพราะว่ามันยังไม่หมดครับ มันยังเหลือเยอะอยู่แล้วครับ เราบีบยังไงก็บีบไม่ออกครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราตัดครับ นี่ เห็นไหมครับ เหลืออย่างเยอะเลยครับ คุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปทาครับ ทาเลยครับ แบบนี้ก็เหลือเห็นไหมครับ บีบไม่ออกอยู่แล้วครับ ควักออกมาก็ได้ครับ ถ้ามันยังไม่หมดครับ เราจะทาให้ทั่วครับ ตรงจุดไหนดำๆนะครับ แบบนี้ครับ ทาเสร็จแล้วให้เราทิ้งไว้กันนะครับ ทิ้งไว้สักห้านาทีครับ เสร็จแล้วให้เราหาผ้าครับ ชุบน้ำนะครับ แล้วก็ทำการเช็ดครับ ใช้ผ้าถูครับ ตรงที่ดำๆเมื่อกี้ครับหลุดแล้วครับ นี่ครับมันจะหลุดออกง่ายกว่านะครับ ถ้าเราใช้ผ้าหรือว่า ใช้น้ำอย่างเดียวนะครับมันก็จะหลุดยากนะครับ แต่นี้เราทาไปครับ เราทายาสีฟันลงไปก่อนนะครับ มันก็เลยหลุดง่ายครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเคล็ดลับดีๆครับหรือว่าวิธีง่ายๆครับ ในการกำจัดคราบสิ่งสกปรกนะครับของโต๊ะกินข้าวหรือว่าโต๊ะอาหารของเรานะครับ โดยวิธีง่ายๆครับไม่ยุ่งยากเลยครับคุณผู้ชมครับ แค่เราใช้ของใช้ในครัวเรือนของเรานะครับ ที่เป็นยาสีฟันเก่าๆนะครับที่เราไม่ใช้แล้วครับนี่นะครับ ก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับ นี่ครับใหม่นะครับ เมื่อกี้ยังดำอยู่เลยครับ ส่วนอันนี้จะเป็นรองเท้านักเรียนครับของลูกนะครับนี่ครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ คราบดำๆแบบนี้ครับ นี่เราเราซัก ซักก็ออกยากนะครับแบบนี้ครับ เนี่ยแบบนี้ครับ พื้นแบบนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับคราบดำๆติดเพียบเลยครับซักก็ไม่ออกครับแบบนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้นี่ครับยาสีฟันนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะออกขนาดไหนครับ พื้นแบบนี้ครับ เราทาลงไปนะครับ อันไหนที่มีอยู่แล้วก็นำมาใช้เลยครับ แบบนี้ครับเดี๋ยวเยอะอยู่ครับ เนี่ย ทาเลยครับ ทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาทำอีกงานหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็ให้เราทิ้งไว้ก่อนครับ ให้ยาสีฟันมันซึมเข้าไปครับ เสร็จแล้วน้ำเปล่าครับ แล้วก็ น้ำนิดนึงครับถูครับ เสร็จแล้วให้เราหากระดาษทิชชู่หรือผ้าครับ มาทำการเช็ดเลยครับ นี่คราบดำๆติดออกมาเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเห็นความแตกต่างเมื่อกี้ไหมครับ ตอนแรกๆนะครับมันจะดำมากเลยครับ ตอนที่เรายังไม่ใส่ยาสีฟันลงไปครับ นี่เราใส่ยาสีฟันลงไปแล้วครับแล้วก็ขัดครับ มันจะกลับมาใหม่เลยครับนี่ครับ เห็นไหมครับขอบด้านข้างครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ กลับมาใหม่หมดเลยครับ ส่วนอันนี้ครับ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมครับคราบดำๆแบบนี้ครับ หรือว่าด้านข้างแบบนี้ครับนี่ ขัดเลยครับ อันนี้ถูไม่ค่อยแรงนะครับถูเบาๆก็ได้ครับ มันก็หลุดอยู่แล้วครับ แต่เวลาเราขัดนะครับให้น้ำ ช่วยเรานิดนึงครับ จะใช้น้ำ นี่ครับ ดำปีแล้วครับ ขัดออกเลยครับ ง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับ แบบนี้เลยครับ ไม่ยุ่งยาก เราไม่ต้องไปหาซื้อน้ำยาแพงๆครับ เพียงแค่ใช้ยาสีฟัน เก่าๆแบบนี้ครับหลอดเก่าๆบอบหลอดเก่าๆหลอดรีบๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนี่ครับ เช็ดเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่าง กว่าเมื่อกี้ครับเมื่อกี้คราบขอบๆแบบนี้ดำปีเลยครับ ตอนนี้ไม่ดำแล้วครับ ดูสิครับกระดาษทิชชู่ยังเป็นสีดำเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ จากรองเท้าเก่าๆ เราก็ได้รองเท้าคู่ใหม่แล้วครับ พื้นใหม่ ไม่ดำอีกแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ คราบแบบนี้ครับ ของพัดลมครับ พัดลมแบบนี้ครับ เราก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับ ส่วนมากแล้วก็ขัดไม่ออกเหมือนกันครับนี่ครับดำๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะใช้ยาสีฟันเนี่ยครับ ในการทำความสะอาดครับ นี่ครับ มันยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ทาเลยครับ ใช้แปรงทาครับ ทาเสร็จแล้วทิ้งไว้ ห้า นาทีครับ เดี๋ยวเราค่อยมาขัดนะครับ เมื่อครบ ห้า นาทีแล้วครับคุณผู้ชมครับ ผ้าครับ ชุบน้ำด้วยนะครับ ชุบน้ำให้มันหมาดครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ขัดเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ดูสิครับ ใหม่ขึ้นเลยครับ ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีเองครับ พัดลมของเราก็กลับมาใหม่เลยนะครับ นี่ จากปกติดำเลยครับ ขัดไม่ออก ตรงนี้เมื่อกี้ขัดไม่ออกเลยครับ เจอยาสีฟันเข้าไปครับ หลุดหมดเกลี้ยงเลยครับ ไม่เหลือแล้วครับนี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ในการนำ ยาสีฟันเก่าหรือว่าหลอดยาสีฟันเก่าๆแบบนี้ครับ กลับมาใช้ประโยชน์ ในบ้านเรือนของเราครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ